สวัสดีครับพี่น้อง นี่ก็เป็น ชุดแรกของเรานะครับ เป็นเห็ด ละโงกนะครับ สามดอกนะครับ เห็ดละโงก เหลืองนะครับ ครับสามดอกครับสวยๆเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง เช้านี้ก็มาหกโมงเช้าครับ ดูบรรยากาศครับน้ำตกเล็กๆครับ ของภูเขา ภูเขาภูนี้เขาเรียกหา ภูถ้ำไม่หลบนะครับทำบ่ลบทำบ่ลบนะครับ นี่ครับ อันนี้คือดอกแรกนะครับ เห็ดดินครับ นี่คือ ชุดที่สองของเราครับเห็ดละโงกนะครับสวยๆนะครับ นี่ครับขอชมกันต่อไปครับ สามดอกสวยๆเลยครับ ครับ เกิดในชะง่อนหินนะครับ สามดอกสวยๆอีกครึ่งหนึ่งคงจะไม่ได้ครับ ครับ โอ้ย โอ้โห แน่นมากครับ โอ้โหอีกข้างหนึ่ง ไม่ได้เลยครับ ได้ดอกครึ่งเดียวนะครับสวยๆครับเมื่อกี้ก็ได้เห็ดถ่านมาสองดอกนะครับ เห็ดถ่าน นี่ครับ สองดอก สวยๆนะครับ ครับ ว่าไปครับดูไปเรื่อยๆครับ ดอกนี้สวยครับใหญ่เลยครับ บานเลยครับ สวย โอ้โห สวยอยู่ครับ ดอกหนึ่งอีกที่สวยครับ สองดอกสวยๆครับ นี่ ขาแดงก็ไม่ว่ากันครับ กินได้เหมือนกันครับ ครับ สวยๆนะครับ สวยๆเลยครับ ไปเรื่อยครับเก็บไปเรื่อย สวยๆนะครับ นี่คือเห็ดผมดอกแรกครับเห็ดไข่ครับเห็ดไข่ ดอกแรกสวยๆตุ่มๆเลยครับ สุดยอดมาก ดูกันต่อไปครับดอกที่สองครับสวยๆเลยครับบานๆเลยครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับพี่น้อง แก่นิดหน่อยนะครับข้างหนึ่ง เพราะว่า โดนเหลี่ยมน้ำหมอกพอดีครับ สวยๆครับเรื่อยๆครับสวยๆครับพี่น้อง ครับ ครับ สวยใหญ่ๆเลยครับ สวยงามเลยครับพี่น้อง สุดยอดครับพี่น้องไปเรื่อยๆครับละโงกตุ่มสวยๆครับ ครับ สามดอกครับพี่น้อง สวยๆดูกันต่อไปครับดอกหนึ่งสวยๆครับ จะค่อยเจอไปเรื่อยๆนะครับ ดอกหนึ่งสวยๆครับพี่น้อง กว่าจะเจอแต่ละดอกนี่นะครับเดิน จน เหงื่อไหลไคย้อยแล้วครับเปียกหมดแล้วครับเสื้อ สวยๆครับดอกนี้ ครับ ไปครับนี่ครับได้แค่นี้แหละ เดินตั้งไกลแล้วครับ ไปเรื่อยๆครับ ดูกันต่อไปครับดอกสวยๆเลยครับ กว่าจะเจอได้นะครับแต่ละดอกนะครับวันนี้ เหงื่อไหลไคย้อยแล้วครับดูกันต่อไปครับวันนี้เรามาถึงดงเห็ดก่อแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้กี่ดอกนะครับนี่ดอกแรกครับ คอยชมต่อไปครับครับ เข้าลงเห็ดกอไม่มีเห็ดกอสักดอกนะครับ โดนลุมสกรรมครับรอยเขี่ยเต็มพื้นไปหมดเลยครับ ก็เลยออกมาครับเนี่ยเพิ่งได้ดอกแรกนะครับ ผ่านมา นี่ครับดอกสองครับ สวยๆครับ ตรงที่มันนะ โดนลุมสกรรมไปแล้วนะครับ นี่ไม่ได้ที่ใหม่นะครับ ไปครับไปเรื่อยครับดอกหนึ่งสวยๆครับ พอมีให้เก็บอยู่บ้างครับเล็กน้อย คอยดูกันไปเรื่อยครับ ดอกหนึ่งครับสวยๆครับ อันนี้แกขาแดงนะครับอันนี้ขาแดง จะเจอดอกสวยๆแต่ละดอกครับพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เดินครับเดิน ว่าจะเจอสวยๆงาม แต่ละดอกแต่ละที่นะครับ นี่ครับได้แค่นี้แหละครับ เดินมา รอบภูแล้วครับ ไปเรื่อยครับ ตามทางเดินเลยครับ สวยๆครับ โอ้แก่ๆนี่กว่าจะเจอแต่ละดอกนะครับ โอ้ สุดยอดเลยครับเดินกันเหนื่อยๆเลยครับ ดูกันต่อไปครับ แต่ละดอกครับไม่ใช่ธรรมดาครับ อันนี้น่าจะเป็นเห็ดปวกครับ นี่ดอกเดียวนะครับเห็ดปวกครับเห็ดปวก ขึ้นดอกเดียวเลยครับใต้ก้อนหิน ไม่มีดอกอื่นเลยครับ พี่น้อง วันนี้ไม่หมานครับไม่หมาน มีนิดเดียวเองครับไม่เยอะ สงสัยต้องมีการ งดเก็บเห็ดแล้วละมั้งเพราะว่าไม่หมานเลยวันนี้ นิดเดียวเองครับพี่น้อง เอ้ย ถึงเวลาไม่ออกมันก็ไม่ออกแล้วครับเดินจนทั่ว สองชั่วโมง ไม่ได้อะไรเลยครับวันนี้มีนิดเดียวเอง นะครับก็ขอขอบคุณ ผู้ที่เข้ามารับชมนะครับทุกท่านนะครับ มันคือการหากินแบบวิถีชาวบ้านนะครับ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็แล้วไปนะครับ เราหากินครับเราไม่ได้หามาขายนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเผื่อผมมีคลิปใหม่ๆมาลงนะครับ เพราะว่า เห็ดสงสัยคงได้พักสักสองสามวันแล้วมั้งยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้พักนานไหมนะครับเพราะเห็ดไม่ออกครับ คนมาแต่เช้าเขาถึงได้นะครับ ก็ สวัสดีครับ